หน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปรียบรักล้นด้วยอุดมใจ ด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลายเพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแผ่ศาสตร์ของการสื่อสารด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินพระสมพลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำ
หลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงเราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่ม
ดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลาย ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุข มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together. Yeah. What about you? I think so.
ถ้าโบกแท็กซี่
แล้วก็ความสะอาดของอัฒจันทร์เชียร์ค่ะ
อ้าว ยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบก ซ้ายโบก ขวาโบก โบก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  โบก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 ลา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 
แต่น้าความหวังมันต้องโห